สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจันทรัตน์มนัตรง ครูโรงเรียนอนุบาลท่าวุ้ง ปัจจุบันสอนอยู่ชั้นอนุบาลปีที่สาม วันนี้ดิฉันขอนำเสนอถึงแรงบันดาลใจของการดำเนินงาน ปฏิบัติที่เป็นเลิศ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก การจัดการเรียนรู้เชิงรุก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาลพบุรีเขตหนึ่ง ชื่อของผลงาน การพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กปฐมวัย โดยใช้กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ การพัฒนากล้ามเนื้อมือของเด็กปฐมวัยโดยใช้กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นั้น เป็นการพัฒนากล้ามเนื้อมือ ให้แข็งแรง การลากลีลามือเป็นพื้นฐานสำคัญของการเขียน เพราะความคล่องแคล่วของกล้ามเนื้อมือ นิ้วมือมีความสัมพันธ์กันอย่างมาก ต่อการเขียนของเด็ก สำหรับเด็กปฐมวัย กิจกรรมสร้างสรรค์ ช่วยให้เด็กนั้นมีการแสดงออกทางอารมณ์ ความรู้สึก สภาพการอบรมเลี้ยงดูของทางบ้าน มักไม่ปล่อยให้เด็กทำกิจกรรมด้วยตัวเอง ซึ่งทำให้ผลเสียต่อพัฒนาการของเด็ก และขณะเดียวกันผู้ปกครองมีค่านิยมในการเร่งให้เด็กเขียนหนังสือได้ โดยไม่คำนึงถึงความพร้อมของเด็ก ดังนั้นการจัดกิจกรรมของครูผู้สอนในโรงเรียน ต้องเสนอแนะให้เด็กเกิดความคิด จินตนาการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยหลักการและเหตุผลดังกล่าวนี้ ดิฉันจึงศึกษาพัฒนาทักษะการใช้กล้ามเนื้อมือในการทำงานของเด็ก โดยใช้กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ จุดประสงค์การจัดการเรียนรู้เชิงรุก เพื่อศึกษาและพัฒนาทักษะการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก โดยใช้กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ และเพื่อเปรียบเทียบทักษะการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก โดยใช้กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ก่อนและหลังการทดลอง ในการดำเนินการนี้ เป็นการใช้เด็กประถมวัยชายและหญิง อายุระหว่าง ห้า ปีถึง หก ปี ที่กำลังศึกษาอยู่ชั้นอนุบาลปีที่ สาม ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของโรงเรียนอนุบาลท่าวุ้ง จำนวน ยี่สิบสอง คน ในระยะเวลาการดำเนินงาน สี่ สัปดาห์ สัปดาห์ละ สาม วัน ได้แก่ วันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที วันละ สามสิบ นาที การฝึกทักษะกระบวนการปฏิบัติ ซึ่งประกอบด้วยขั้นตอนต่างๆ ห้า ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ขั้นสังเกตและรับรู้ ให้เด็กดูรูปภาพ การฉีกตัดปะที่สำเร็จ และสนทนาซักถามเกี่ยวกับรูปภาพ สอง ขั้นทำตาม ครูนำกระดาษอุปกรณ์ต่างๆ มาจัดวางเป็นรูปดอกไม้ชนิดต่างๆให้เด็กดู สังเกตแล้วให้เด็กทำตามทีละขั้นตอน สาม ขั้นทำโดยไม่มีแบบ ครูให้เด็กทำตามความคิดของตนเอง สี่ ขั้นฝึกให้เด็กชำนาญ ฝึกให้เด็กมีการฉีกตัดปะ การติดภาพต่างๆด้วยตนเองตั้งแต่ต้นจนสำเร็จ ตามแบบที่ครูกำหนดให้หรือจินตนาการ ห้า ขั้นฝึกทำตามความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ครูให้เด็กฝึกฉีกตัดปะภาพด้วยการตกแต่งตามความคิดสร้างสรรค์ของตนเอง แบบบันทึกการปฏิบัติ เป็นแบบสังเกตพัฒนาการการใช้กล้ามเนื้อมือ ผลการดำเนินงาน นักเรียนชั้นอนุบาลปีที่สาม โรงเรียนอนุบาลท่าวุ้ง ได้มีการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็ก หลังการจัดประสบการณ์กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ที่ดีขึ้น ทั้งนี้การจัดประสบการณ์ที่เน้นให้เด็กเรียนรู้ด้วยตนเองจากประสบการณ์ตรง โดยใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก จากการปฏิบัติกิจกรรม ทำให้เด็กนักเรียนสามารถใช้มือในการหยิบจับได้แข็งแข็งแรงแม่นยำ มากยิ่งขึ้น จึงอาจกล่าวได้ว่าการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กปฐมวัย ด้วยการจัดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ สามารถพัฒนาศักยภาพด้านร่างกาย สังคม และสติปัญญา ได้เต็มศักยภาพและมีประสิทธิภาพสูง การยกย่องชมเชย ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการปั้นดินน้ำมันระดับปฐมวัย การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ภาคกลางและภาคตะวันออกครั้งที่ เจ็ดสิบ จากทั้งหมดนี้ เป็นแรงบันดาลใจในการดำเนินงาน การพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กปฐมวัย โดยใช้กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ ขอบคุณค่ะ